เหลือเพียงไว้เป็นตำนาน บริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ชื่อดัง ประกาศปิดกิจการที่อยุธยา พนักงานตกงานทันที วันที่ 9 ธันวาคม เพจ Facebook ข่าวสารชลบุรีระยอง ได้ทำการโพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้เพจเศร้าใจ หลังได้รับรายงานว่า บริษัทแห่งหนึ่งที่อยุธยา ต้องประกาศปิดกิจการสาขาลง พนักงานตกงานทันที พนักงานทุกคนสู้ๆครับก่อนที่จะออกมาโพสต์แจ้งรายละเอียดระบุว่าถึงเวลาต้องแยกย้ายกันแล้ว เหลือเพียงไว้เป็นตำนาน บริษัทไทยมารูจูนจำกัด ประกาศหยุดกิจการที่สาขานิคมสหรัฐนคร นครหลวงอยุธยาแบบถาวร ส่งผลให้พนักงานตกงานทันที จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย โดยบริษัทไทยมารูจูนจำกัด เป็นบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ โดยมีสถานที่ตั้งสำนักงานใหญ่ นิคมอุตสาหกรรมหนองแค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี